พยากรณ์อากาศนะครับตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับตอนนี้หลบอยู่ใต้ต้นมะละกอนะครับผมตอนนี้ฝนตกอยู่ สภาพอากาศฝนตกหนักนะครับฝนตกโอ้โหตัวเปียกเลยนะครับผมหนาวมากตอนนี้กำลังสั่นตัวสั่นแล้วนะครับผมพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับ ให้ฝนตกให้ขับขี่ระมัดระวังครับท้องฟ้ามืดมัวท้องฟ้ามืดเต็มหมดเลยดูท้องฟ้ามืด บนท้องฟ้ามืดเลยเฮ้ยไม่มีแสงแดดเลยเนี่ยอยู่ก็ต้นมะละกอฝนตกแปะแปะแปะมานะครับผมพยากรณ์อากาศให้ทุกคนได้รับรู้ได้รับฟังนะครับผมตอนนี้ฝนตกหนักนะครับอยู่ใต้ต้นมะละกอเปียกหมดแล้วนะครับผมใต้ต้นมะละกอตอนนี้ก็ให้ทุกคนระมัดระวังขับรถระมัดระวังไปไหนก็ต้องระมัดระวังระวังฝนตกทำให้เราอ่าเป็นไข้เป็นหวัดได้นะครับผมก็ให้ทุกคน ต้องระมัดระวังเป็นไข้เป็นหวัดคือฝนตก ฝนก็ตกอยู่นะครับตอนนี้ฝนก็ตกเปาะเปาะเปาะลงมานะครับผมผมเปียกหมดแล้วนะครับทุกคน ให้ทุกคน ดูดูด้วยนะครับว่าฝนตกตอนนี้ฝนตกอยู่ครับ ให้ทุกคน ไปไปไหนก็แล้วแต่ก็ต้องให้ระมัดระวังไม่ให้ฝนเปียกนะครับผมฝนเปียกตัวเองนะครับตอนนี้ฝนตกเปียกหมดเลยนะครับฟ้ามืดครึ้มลึกทึ้มลงมาเลยนะครับผม โอ้ฟ้ามืดครึ้มตึ๊บ บนภูเขาหนึ่งมืดตึ๊บเลยนะครับผม ต้องระมัดระวังนะครับ เมฆฝนตกเต็มไปหมดเลยเนาะ โอ้ไม่รู้ทำไงดีละฝนตก ต้อง ระมัดระวังนะครับฝนตกนะครับผม ขี่รถก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวฝนเดี๋ยวรถถลายลื่นตกนะครับ ถลายลื่นนะครับผม ลมฟ้าลมฟ้าฟ้าฝนก็มาแล้วครับ ทุกคนต้องระมัดระวังนะครับผม อันนี้ก็ต้นมะละกอเด้อ ขอให้ คน ไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับพยากรณ์อากาศให้เรียบร้อยนะครับผม ฮะ เออ ผมต้องระมัดระวังนะครับทำ ความฝนตกแล้วนะครับผม อันนี้อยู่ใต้ต้นมะละกอผมดูผมเปียกหมดแล้วข้างหลังเปียกหมดเลยหัวก็เปียกหมดเลย โอ้ข้างหลังเปียกหมดฝนก็เปียกฝนก็เปียกหมดก็ต้อง ระมัดระวังเรื่องฝนฟ้าฝนคะนองนะครับ โอเคนะครับผม เออ ผมแม่อ่ะ ผมต้องผมแม่ เห็นนะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับผม